LannaAPIN Chanel สวัสดีค่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดทุกคลิปนะ ทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในคลิปเปิดสุ่มที่ไม่ใช่แบบเปิดสุ่มธรรมดาว่าเราประดิษฐ์มา มู่มากันลองนะคะทุกคน แกะกันเลยดีกว่า เอาเป็นกล่องนี้ก่อนนะคะทุกคน แกะกันก่อนนะคะ แกะมันทั่วไปเลยนะคะทุกคน แบบนี้นะปกติเช่นเดิมเราต้อง อันนี้เราซื้อแยกมานะไม่ใช่แบบบอกซีนะก็อาจจะแตกต่างนิดนึง ก็จับจับดูก็ไม่รู้อยู่แล้วนะทุกคน แกะกันเลยซึ่ง กรรไกรจ๋าต้องเอากรรไกรนะห้ามไม่งอกรรไกรเด็ดขาด อ่าได้แล้ว สีชมพูน่ารักมากค่ะทุกคน ก็น่ารักมากสีชมพู คู่น้อง กันน้อง เหมือนพูดปกติทุกอย่างเลยทุกคน น่ารักสุดๆมา ต่อกันที่ หนึ่งบล็อกของเราดีกว่า เอากล่องไหนก่อนดีคะหนึ่งถึงหกเลือกหน่อย ไหนเลือกกล่องไหนคะพี่ตั้มค่ะ
เบอร์หกค่ะ
เบอร์หกเบอร์หกหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แบบนี้เลย กัน อ่ะอาจจะเปิดยากนิดนึง เออขาดเหมือนกล่องปกติเลย ไอ้แว่นคนละแบบกันนะ อันนี้จะตัวเล็กกว่า ไม่รู้ไม่สนใจอย่างเดียว เราเน้นแกะไม่เน้นพูด ตอนนี้ก็ยังไม่รู้แล้วว่าจะได้ตัว เปิดมาก็ secret เลย เปิดมาก็ได้ secret เลยทุกคน เปิดมาก็ได้ secret เลยว่ะ การ์ดน้องทุกคนสีแตกต่างกันมากเลยอ่ะ เปิดมาก็ได้ secret เลย นี่ทุกคน มา มาวางกันไว้วางกันไว้แตกต่างจากพ่วงว่า นี่นะ นะ ตะตั้ง เลือกเบอร์อะไรต่อคะ
เบอร์หนึ่งค่ะ
โอ้หนึ่งกับหกเลยเหรอคะ มาแกะกันค่ะ นี่หนึ่งการเช่นเดิม แกะกันเลย ไม่รู้นะ เหมือนตัวจริงที่เราได้เลยทุกคน น้องคนนี้เลยค่ะ ใช่เลยนะ แล้วตอนที่ไปจุ่มก็คือเลือกของเบอร์นี้ด้วยนะ เลือกของเบอร์นี้ด้วยแล้วก็ได้ นะน้องซีซามีบีนะคะไม่ตกแต่น้องเก็บเลยนะนุ่ม ต่อไป
เบอร์สาม
<laughs> ขอเรียกว่านะขอเรียกว่านะเอาเบอร์สามให้ตากล้องก่อนนะ อืม แกะกัน แต่ก็ คือ สามตัวนี้เป็นของตากล้องนะคะ เฮ้ยตากล้อง ซอยนิ้ว ซอยนิ้วค่ะตากล้อง กล้องได้ซอยนิ้วนะคะ แล้วซอยนิ้วแบบนี้เลย ต่อไปเราเลือกบ้างนะ อันนี้เลยทุกคน ตัวดีออกมาหมด ตัวนี้เดาว่าได้เป็นน้องท็อฟฟี่ อยากได้น้องท็อฟฟี่แต่ออกต้องออกมาแล้วแหละ ท็อฟฟี่อะ ท็อฟฟี่ออกจริงเลย <laughs> ท็อฟฟี่ออกจริงเลยค่ะ ต่อไปตากล้องเลือก ต่อไปแล้วก็เลือกสองกล่องนี้แล้วก็จะเลือกอันไหน
เอากล่องทางขวาค่ะ
ฝ่ายของใครไหนของตากล้องหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ตากล้องขวา อันนี้ แกะกัน ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่เลย อืมการน้องคือน้องติดมาเลย ชอบน้องดูเรียวเรียวอ่ะ แต่ได้สีเขียว เขียวใช่เปล่า จะเอกตัวเอง จ้าเอ๋เขียวเปล่าเรา อ้าวอาจ้าเอ๋ตัวเองได้สีฟ้าค่ะ ได้สีฟ้านะคะเพราะว่าน้องสีฟ้าชอบกัดติดมา ก็ต้องเหลือสีเขียวแล้วแหละใช่ไหมล่ะ ได้สีอะไรแล้วแหละ ตอนแรกสีที่ตะกล้องชอบมีอยู่สีเดียวนะ เขียวนะคะให้สีเขียวเราพูดนะ ก็เปิดการ์ดให้ดูเลยละกัน น้องเขียวนะคะ อ่าไม่แกะนะคะสีเขียวไม่แกะเก็บนะ แต่เขาจะไม่แกะกันละเนาะ เที่ยวน้องทำไมสียังเข้มกว่าเดิมอ่ะ ได้น้องเขียวนะคะ อู้ น่ารักมากเลยนะขออนุญาตนะคะไปเอาตัวจริงมาเทียบกันเลย อ่ามาแล้วตัวจริงกับตัวหลอก <laughs> ใครเดาออกว่าอะไรตัวจริง น่ารักมากๆเลย ไม่ไม่ไม่ได้หมายถึงตัวนี้นะหมายถึงตัวนี้ค่ะน่ารักมากเลย จุ่มมาได้น้องแต่งตัวแล้วอ่ะ ยืนเป็นหุ่นนางแบบกันหน่อยนะคะ แล้วก็มาดูเก็บแต่ละตัวกันเลยดีกว่านะคะไม่ใช่ตัวนี้นะไม่ใช่ไม่ใช่ ยุงกอดอ่ะ สีชมพูตัวแรกเลยนะอันนี้จะตัวใหญ่กว่านะคะ คนละรุ่นกัน นี่นะคะ น้องลินจีเบอร์รี่หรือเปล่า <laughs> ใช่น้องแต่ชื่อผิดขอจ้าโทษด้วยนะคะ ลินจีเบอร์รี่ตัวแรก ตัวต่อไปตะกล้องอ่ะ ตัวแรกก็ secret เลยอ่ะทำไม อื้อหือ ค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะ secret ชื่อว่าต่อไปน้องสีเทานะคะชื่อว่าน้องซีซัมมี่ดีนะคะ ต่อไปน้อง ซอยมิวนั่นเองนะคะ ต่อไปน้อง ท็อฟฟิงนั่นเองนะคะ ต่อไป ไม่แน่ใจนะคะว่าชื่ออะไรนะ น้องฟ้า แล้วต่อไปก็คือน้องสีเขียวนะคะที่ตากล้องเคยชอบมาก่อนนะ น่ารักมากๆเลยนะ สำหรับคลิปเปิดสุ่มแบบประดิษฐ์แบบนี้ใครอยากให้ทำเพิ่มเนี่ยอย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกด้วยนะแล้วก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครนะบ๊ายบาย